นี่เป็นต้นทุเรียนนะคะที่เป็นหนึ่งในหลักฐานที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบค่ะมีการปลูกอยู่นะคะขนาดพื้นที่ถึงสี่ร้อยไร่นะคะแล้วก็ถ้าดูภาพรวมกว้างขึ้นไปอีกค่ะเจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะมีมากถึงเกือบ หนึ่งพัน ไร่ค่ะในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติตกพรมอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีที่ขณะนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจบกปทสเข้ามาตรวจสอบค่ะ และอย่างที่เห็นนะคะทางทีมเจ้าหน้าที่ค่ะเข้าไปตรวจสอบอย่างถนนตรงจุดนี้นะคะเป็นถนนคอนกรีตลึกเนี่ยค่ะพี่เขาก็ต้องวิ่งแล้วก็ลงไปตรวจสอบยังด้านล่างนะคะจะเห็นได้ว่ามีการก่อสร้างนะคะบนพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติตรงจุดนี้เช่นเดียวกันค่ะแล้วก็ไม่ได้มีแค่ถนนคอนกรีตตรงจุดนี้ค่ะรอบล้อมเท่าที่เราสังเกตด้วยสายตาซ้ายขวานะคะมีก่อสร้างถนนคอนกรีตแบบนี้นะคะอย่างน้อย สี่ถึงห้า เส้นทางด้วยกันค่ะนอกจากนี้นะคะยังพบสิ่งปลูกสร้างในพื้นที่เพิ่มเติมด้วยค่ะไม่ว่าจะเป็นการต่อระบบสายระบายน้ำนะคะหรือว่าสปริงเกิลค่ะรวมถึงการขุดบ่อน้ำที่เกิดขึ้นนะคะแล้วก็ทางผู้การบกปทสนะคะตอนนี้ก็ให้มีการขยายผลไปดูด้วยค่ะว่ามีการใช้ไฟฟ้าหรือไม่หรือว่าตัวเลขของมิเตอร์ไฟฟ้าเป็นอย่างไรเพื่อจะเทียบเคียงนะคะว่าเจ้าของพื้นที่นั้นมีรายเดียวหรือว่ามีมากกว่าหนึ่งรายค่ะและเชื่อมโยงกับกลุ่มทุนใหญ่หรือไม่ค่ะ
พื้นที่เนี่ยเราหลักของเราคือ สี่ร้อย กว่าไร่ พื้นที่บริเวณที่เรายืนตรงนี้นะครับ แต่พื้นที่ทั้งหมดที่เราคิดว่าจะดำเนินการในวันนี้ประมาณ เก้าร้อย ไร่ ซึ่งเราจุดที่สองเราจะไปว่าอาจจะมีบ้านพักอยู่นะครับ มีสิ่งปลูกสร้างอยู่เราจะไปขยายผลไปตรงนั้นนะครับ
จุดนี้คือพบอะไรบ้างคะปลูก
จุดนี้ก็มีการปลูกทุเรียนปลูกกล้วยนะครับ รวมทั้งมีการขุดสระแล้วก็มีการทำลายสภาพป่าสงวนโดยใช้ทำเป็นทางนะครับ ลงเทคอนกรีต
ค่ะที่นี่เป็นพื้นที่ป่าสงวนใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นป่าสงวนแห่งชาติป่าตกพรมครับ
ค่ะซึ่งปกติแล้วจะไม่มีอะไรมาอยู่ในพื้นที่
ใช่ครับจะต้องเป็นสภาพพื้นที่ป่า คือพื้นที่นี้เคยถูกอนุญาตให้ใช้ประโยชน์นะครับ การปลูกป่าอาจจะเป็นศูนย์ป่า เราต้องดูว่าเขาเคยปลูกพันไม้อะไร แต่ปัจจุบันนี้เนี่ยเมื่อใบอนุญาตหมดแล้วเนี่ยนะครับ สภาพเป็นการบุกรุกใหม่ในการปลูก ทุเรียน ซึ่งดูแล้วสภาพไม่น่าจะเกิน สองถึงสาม ปีครับ
ค่ะเดี๋ยวบกปทสไปทำอะไรยังไงกันต่อคะวันนี้เห็นบอกว่าไม่เสร็จเหมือนกันนะ
ครับหลังจากนี้เมื่อไม่มีการคำนวณเนื้อที่เสร็จนะครับ
มันกว้างมาก
ดูว่าอะไรอยู่ในพื้นที่ที่เราตรวจยึดนะครับ กรมป่าไม้เองก็จะมีการร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวนของบกปสครับ เคสนี้บกปสขอรับเป็นพนักงานสอบสวนดำเนินการก่อนนะครับ ในการที่จะขยายผลให้ได้ข้อยุติว่ามันเป็นทุนของคนไทยหรือของจีนนะครับ อันนี้บกสเราจะรับทำการสอบสวนเองครับ
การขยายผลตรวจสอบของทางเจ้าหน้าที่บกปทสนะคะกับทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายเกี่ยวข้องค่ะยังคงต้องเกาะติดกันต่อไปนะคะว่านอกเหนือจากพื้นที่ที่จังหวัดจันทบุรีตรงจุดนี้แล้วจะมีการขยายผลไปติดตามส่วนไหนอย่างไรกันหลังจากนี้ค่ะ